มีเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่จะชอบไปโรงเรียนมหนึ่งมสามจนถึงมหกน้องคนนี้อยู่อนุบาลอยู่ แต่น้องเขาเบื่อเพื่อนตัวเองเลยต้องมาปั่นจักรยาน คุณครูบอกว่าวันพรุ่งนี้แต่งชุดอะไรมาก็ได้ แต่เธอนั้นแต่งตัวเป็นแบบนี้ พี่สาวของเธอเลยรีบไปแต่งตัวเพราะมันจะสายเอา หวังว่าฉันต้องสวยและหรูแน่นอนฉันจะใส่หมวก อันนี้อะไร อันนี้น่ารัก ฉันจะใส่หมวกให้ยศทศเลย ระหว่างนั้นที่พี่สาวเขาแต่งชุดอยู่พี่สาวบอกว่าน้องอาจจะอิจฉา เพราะพี่สาวซื้อชุดมาเยอะมาก จนเลือกไม่ถูก แต่งชุดไปไหนดี เอาไหนดีอะ เอา เอาอันนี้กัน พี่สาวของเธอเลยไม่อยากใส่ พี่สาวของเธอเลยอยากใส่โบ ก็ใส่เลย โอ้หลังจากนั้นก็ได้ไปโรงเรียน พี่สาวของเธอเลยแอบเอาเงินไป แล้วก็เอาน้ำยาบางอย่างไป โดยที่ไม่มีใครรู้ พี่สาวของเธอเลยถึงโรงเรียน <laughs> พี่ พี่มาก่อนหนูเหรอคะ ใช่น่ะ ทำไมเหรอ เฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเหรอ อ้าวทำไมไม่เข้าโรงเรียนล่ะ ก็หนูจะเข้าอยู่เนี่ย อ้าว ก็ไปโรงเรียนนู่นสิ งั้นพี่ หนูอยากบอกอะไรให้พี่ พี่ต้องตามหนูมานะ พี่พาหนูไปไหนว่าโรงเรียนไปทางไหน ได้จ้ะ โอ๊ย โอ๊ย และนี่น้องสาว ก็ได้บอกว่า ฉันเริ่มจะเบื่อเธอแล้ว ฉันเกลียดเธอ เพราะเธอดึงมือแขนฉันจะหลุด พี่สาวของเธอเลยพาไปโรงเรียนว่าสำรวจโรงเรียนเฉยๆ แต่ทำไมน้องอ่ะ ใส่ชุดเหมือนพี่เลยหรือว่าน้องอยู่ห้องกับพี่ น้องต้องไปอนุบาลนะไม่ใช่ที่นี่ เข้าใจไหมไป ไม่อะจับมือพี่อยู่ตรงนี้ตลอดไป อีเด็กนี่ โอ้โห ที่นี่มันสวยเหลือเกิน ใช่ พี่ในห้องเรียนพี่ แล้วก็เลิกซะสำรวจแค่นี้ก็พอ แต่พี่คะ อะไร ไปสิ ไม่ต้องมาฮัลโหล เออ หนูไปก็ได้ หลังจากนั้น น้องสาวของเธอเลยแอบมานั่งดู <sighs> ทำไม เขาไม่แต่งชุดกันล่ะ โอ้โห มีคนอลังการกว่าฉัน คนอลังการกว่าฉันเต็มเลย อย่างเช่นผู้หญิงชุดขาวกระโปรงสวยงาม ลากจนถึงพื้น อะไรเหรอคะครู ไม่มีอะไรค่ะ หนูนอนก่อน เออ คนข้างๆ ผู้หญิงคนนี้เลยตกหลุมรักคนข้างๆเลยแอบขยับมาใกล้ๆ ดูชายคนนี้ เลยแอบคิดในใจว่าจะทำอย่างไรดี ผู้ชายคนนี้คือหล่อมาก แต่มีแค่ผู้หญิงคนเดียวที่ไม่แต่งมา นั่นก็คือ ยายอาราดาสมสิงจุนวันฉิงแหวง ส่วนผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอรไทยสมสิงชุงชุง ผู้หญิงคนนี้ เป็นอรไทย สิงสิงชุงชุง เพราะชื่อเธอแปลกมาก จนคนอื่น ล้อเธอมากมาย ว่าเป็นช้างพุดพุด แต่เมื่อก่อน เธอเลยคิดว่า เอายังไงกับผู้ชายคนนี้ดี หลังจากที่ครูไปแล้ว ก็ได้บอกว่าสวัสดี เช่นกัน อัดครูคะ คุณคะ เอานี่ไปกินก่อนได้ไหมคะ มันเป็นวิตามินที่ช่วย หุ่นดีค่ะ หลังจากผู้ชายคนนี้ได้กินเข้าไป ก็เกิดอาการหลงรักขึ้น ไม่ค่ะ ฉันไม่รักคุณเหมือนกันค่ะ แต่แกล้งบอกว่า ไม่ ฉันไม่รักคุณ No ผู้ชายคนนี้ก็เลยสติแตก ผู้ชายหลงรักผู้หญิงคนนี้ แล้วเด็กหญิงคนนี้ก็เลยอิจฉา นี่ คุณคะ คุณต้องกอดฉันนะ กอดฉันเซ่ จับมือฉันก็ได้ ส่วนอันนี้ที่ฉันก็ได้นะ ฉันแค่เด็กธรรมดา ทำไม ทำไมกัน เป็นไง สนใจเลยใช่ไหมน้องสาวน่าเกลียด แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าไม่อยากเห็น ผู้ชายกับผู้หญิงคนนี้เลย acting ต่อหน้าต่อตาเด็กผู้หญิง ฉันฉันจะไม่ยอม เป็นไงล่ะ สมหวังใช่ไหม แล้วทำไม ฉันจะทำหน้ากดแล้วนะ เอาหน้ากดก็เรื่องของเธอสิ ก็เรื่องของเธออ่ะ อี อ้าวว่าบินแล้วทำไม ฉันสูงกว่าแกนะรู้ไหม ฉันจะตบหน้าเธออีกไม่นานนะ ลงมาก็ดีละ ไม่ใช่ตัวสูงเท่าฉันสักหน่อย <laughs> ขนาดตอนนั้น ยังถือยังเอากระเป๋าไม่ไหวเลย <laughs> อ้าวแล้วทำไมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่หรอก แต่เป็นเพราะว่าเธออ่ะ เป็นคนที่สติไม่ดีแล้วไหมอ่ะ ฉันเริ่มโมโหแล้วนะ ฉันจะต่อยแกอีกไม่นาน จำไว้ จ้ะ คุณพี่คะ กลับได้แล้วค่ะ ตามมา จะตามติดแกไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ยังไม่รู้ตัวว่าน้อง โอ้โห ครูจะให้ไปทำอะไรเนี่ย ว่ายน้ำหรือเปล่านะ เอ่อ ทำอะไรกลับบ้านเหรอ ฉันอยากไปว่ายน้ำจังเลยอะ วันนี้ อยากไปมาก สงสัยวันนี้ต้องได้ไปว่ายน้ำอีกแล้วสินะ หรือไม่ก็ไปวิ่งแล้วก็แข่งบอล ก็น่าจะใช่แหละ หรือเปล่า ไปทางไหนอ่ะ แก อ๋อ ไปวิ่งนั่นเอง ใช่ค่ะ ฉันก็รักคุณ ฉันรักคุณมาก ฉันขอกอดคุณหน่อยนะ ไม่ใช่อุ้ม กอด หัวใจขึ้นเลยอ่ะ อาย ไม่ต้องอายหรอกครับ ผมรักคุณ อีเกะ ขอโทษนะคะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะ ฉันจะ ฆ่าแกต่อหน้าต่อตาตรงนี้เนี่ย อือ อือ